ยินดีด้วยจ้านางเอกช่องดังควงสามีนักร้องวิวาหวานฉ่ำขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวช่องแปดนนนี่ณัฐชาที่ควงนักร้องหนุ่มแอคมี่วรวัฒน์วงดับเบิลดีฟลั่นระฆังวิวาหลังคบหาดูใจกันสี่ปีโดยเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานในแบบคริสเตียนเนรมิต ลาชาเปล่าแบงคอกรังสรรค์เป็นโบสถ์เพื่อจัดพิธีสวยงามดั่งสวงสวรรค์โดยเจ้าบ่าวแอคมี่เปิดใจว่าความพิเศษของวันนี้คือผมได้คัดเลือกเพลงที่นำมาใช้ในงานแต่งงานทั้งหมดรวมถึงเพลงพิเศษชื่อผ้าห่มที่ผมตั้งใจแต่งให้น้องเป็นเพลงพิเศษที่อยู่ในอัลบั้มของวง Double Deep มาเรียบเรียงใหม่และบรรเลงในรูปแบบของ Orchestration ในบรรยากาศแบบ Musical โดยมีนักร้องนักดนตรีกว่า สามสิบ ชีวิตส่วนของการคิดธีมหลักของงานเราช่วยกันคิดช่วยกันจัดเตรียมทุกอย่างอยากให้สวยงามและดีที่สุดเพราะนี่คือวันที่สำคัญที่สุดของเราทั้งสองคนอยากให้ออกมาเป็นพิธีการในแบบคริสเตียนที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะเราเป็นคนคริสเตียนด้วยกันทั้งคู่เราปรารถนาที่จะได้เข้าพิธีแต่งงานต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยมีพระองค์ทรงเป็นประธานงานแต่งของเราในครั้งนี้ให้ถูกต้องและชอบธรรมตามคำสอนของคริสเตียนเพื่อถวายเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ให้แก่พระเจ้าเพื่อเป็นพระพรแก่ผู้คนอีกมากมายที่ได้เห็นงานแต่งของเราและในส่วนของการฮันนีมูนเรามี plan จะไปฮันนีมูนกันที่ประเทศกรีซและเนเธอร์แลนด์ในช่วงต้นปีหน้าครับขณะที่เจ้าสาวนนนี่เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆที่เราทั้งคู่ได้เดินทางร่วมกันมาจนถึงวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตวันนี้ถือว่าพี่แอ๊กเป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งมาให้วันนี้พระองค์ก็ได้รับคำอธิษฐานแล้วและเชื่อว่าที่เราทั้งคู่ได้มาเจอกันนั้นเป็นแผนงานและการจัดเตรียมของพระองค์ขอบคุณพี่แอ๊กที่เนรมิตงานแต่งที่สุดแสนสวยงามและอลังการครั้งนี้ให้กับนนนี่เป็นการเติมเต็มความฝันครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตให้สมบูรณ์อย่างแท้จริงค่ะ